สวัสดีครับ พี ทู Design Studio นะครับโรงสกรีนที่ปากช่องโคราชครับ วันนี้ครับผมมีเทคนิคดีๆ มาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นเทคนิคงาน Halftone Screen ซึ่งเป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งที่เวลาเราพิมพ์ลงไปเสื้อแล้วนะครับ จะมีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศทำให้เวลาเราสวมใส่ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ไม่อึดอัด ทีนี้มีเพื่อนในเฟซนะครับ สอบถามมาว่างาน DFT เนี่ยสามารถทำ Halftone ได้ไหม ผมก็ตอบว่าได้นะครับ แล้วเราก็ทำอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันว่า DFT Halftone บน DFT เนี่ยทำยังไงนะครับทำไมต้องเป็น Halftone เป็นงานพิมพ์ปกติได้ไหม เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ ซึ่งงานทั่วไปนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราสกรีนกันนะครับ เวลาเราสกรีนเนี่ย สีเนี่ยตัวสีเนี่ยก็จะลงไปเป็นแผ่นเลย ก็จะทำให้เราเวลาเราสวมใส่เสื้อนะครับ เสื้อที่ถูกสกรีนด้วยเขาเรียกว่าสีตายนะครับ หรือว่าสีที่ลงไปเต็มหน้าจอเต็มหน้าของของเสื้อ มันจะทำให้คนใส่เนี่ยรู้สึกไม่สบายตัวนะครับ เพราะอากาศไม่ถ่ายเทมันจะเกิดความร้อน ทีนี้พอเราใช้เทคนิค Halftone Screen เข้าไปนะครับ เราก็จะแทนเม็ดสี เป็นการไล่เฉดสีด้วยการใส่เม็ดสีนะครับ ซึ่งเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับโอเค อันนี้คืองาน Halftone Screen นะครับ ซึ่งพิมพ์ด้วยเครื่อง DFT จริงๆแล้วนะครับ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นว่าเป็นสีดำเนี่ย ก็จะไม่ใช่สีที่เป็นสีเราพิมพ์ลงไปนะครับ แต่เป็นสีพื้นของสีเสื้อ ซึ่งงาน Halftone Screen นิยม นิยมนะครับ นิยมทำบนเสื้อสีดำนะครับ เพราะว่าเราจะใช้พื้นของสีดำเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของสีของภาพนะครับ ก็จะเกิดความสมดุลของศิลปะตรงนี้ขึ้นมานะครับ พอพอจุดดำๆนี้นะครับ พอเป็นจุดดำๆเนี่ย เราไม่ได้ใช้สีแต่ว่าเป็นสีของเสื้อ จุดดังกล่าวนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้อากาศเนี่ยนะครับ ถ่ายเทได้สะดวกทำให้คนที่ใส่เนี่ยสบาย แล้วก็รู้สึกไม่ร้อนนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูกันครับว่า องค์ประกอบของของการทำงาน Halftone บนเครื่องพิมพ์ DFT เนี่ย เราจะทำกันยังไงนะครับ อย่างที่บอกครับ เพื่อนๆก็ถามมานะครับว่า DFT บน Halftone Halftone บน DFT ทำยังไงนะครับหลักๆนะครับของงาน Halftone Screen ปกติแล้วเนี่ยเราจะสกรีนบนบนบล็อกสกรีนนะครับหนึ่งบล็อกก็คือหนึ่งสี สมมุติว่าหนึ่งงานมีห้าสีเราก็จะใช้ทั้งหมดห้าบล็อกสกรีนนะครับ ทีนี้องค์ประกอบของงาน Halftone นะครับหลักๆในการออกแบบก่อนที่จะไปสู่ องค์ประกอบอื่นๆนะครับ ซึ่งองค์ประกอบหลักก็คืออยู่ในคอมพิวเตอร์ ก็จะมีด้วยกันอยู่สี่องค์ประกอบหลักๆนะครับ ก็คือองค์ประกอบที่หนึ่ง นะครับ ก็คือเม็ดสี นะครับ เม็ดสกรีน เม็ดสกรีนเนี่ย มันก็คือสมมติว่าหนึ่งตาราง หนึ่งตารางเซนเนี่ยหนึ่งตารางพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ หนึ่งเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ เราจะให้มีเม็ดสีทั้งหมดกี่เม็ด ถ้าให้ตัวเลขเยอะก็แปลว่าจำนวนเม็ดก็จะเล็ก แต่ถ้าเราให้จำนวนเม็ดที่น้อยขนาดของเม็ดก็จะใหญ่ขึ้น ทีนี้ถ้าเป็นงานทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นงานพิมพ์บล็อกก็อาจจะใช้เม็ดเยอะหน่อยนะครับ เพื่อให้งานละเอียดได้ แต่พอ มาพิมพ์บน DFT เนี่ย เราจะให้เม็ดเยอะไม่ได้ เพราะว่าเราจะใช้กาวเป็นตัว ผสานระหว่างเสื้อ กับสีที่เราพิมพ์ลงไปนะครับ ถ้าเม็ดเล็กมากๆเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ หลุดได้นะครับ ก็ จำลองมาแล้วว่าเม็ดยี่สิบแปดกำลังพอดีนะครับ ส่วน องค์ประกอบที่สองนะครับ ก็คือลักษณะเม็ดสกรีนนะครับ ลักษณะเม็ดสกรีนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ มีลักษณะเม็ดวงกลม วงรี นะครับ รูปเพชรก็มีนะครับ แต่ที่นี่ผมใช้วงรี องค์ประกอบที่สามนะครับ ก็คือองศานะครับ องศาของ เม็ดสกรีนนั้นๆนะครับ ว่าเราต้องการให้เม็ดสกรีนของเราเนี่ยเอียงไปในทิศทางไหน นะครับ แล้วก็ส่วนองค์ประกอบสุดท้ายก็คือความละเอียดนะครับ ความละเอียดที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมใช้ปกติอ่ะผมเวลาผมสกรีนงานบน บนบนบล็อกสกรีนนะครับ ผมก็จะใช้ output อยู่ที่ หกร้อย ดี พี ไอ นะครับ หรือว่าความละเอียดนั่นเอง พอมา พิมพ์บน เครื่องพิมพ์ DFT เนี่ย ผมก็ ก็ลองใช้ดูที่ หกร้อย ก็ทำให้งานออกมาดูละเอียดและก็สวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์งานของเราก่อน นะครับ ไฟล์งานของเราก่อน เปิดไฟล์งานของเราขึ้นมา โอเค โอเค อันนี้คือไฟล์งานพื้นสีดำนะครับ เป็นเสื้อสีดำ แล้วงานนี้ยังเป็นงานที่เป็นงาน ปกติอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่เม็ดนะ อันนี้คือผมทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จำลอง เม็ดสีออกมาเรียบร้อยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำกันยังไง เรียกมันมาก่อน ขอปิดก่อนเลย อันดับแรกครับเราไปดูที่ความละเอียดของภาพนะครับ ว่าภาพเนี่ยมีความละเอียดที่เท่าไหร่ เราไปที่ Image แล้วก็ Image Size ครับ ตอนนี้ความละเอียดหรือว่า resolution เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด แต่เราต้องการที่ หกร้อย นะครับ เราก็ใส่ไป หกร้อย แล้วก็ enter รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราจะ copy อีกหนึ่ง layer ครับ คลิกขวาที่ layer นะครับ แล้วก็ duplicate layer ขึ้นมา โอเค อันนี้ layer ที่สองนะครับ layer ที่สอง ทีนี้เราก็มาเลือก layer นี้ครับ แล้วก็ไปที่โหมดครับ Grayscale Merge ครับ โอเค เสร็จแล้วปรับภาพให้สว่างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าจุดบางจุดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันก็ต้องคือ เขาก็ต้องเป็นสีที่เป็นสีเดียวเลยนะครับ เขาไม่ได้ต้องการที่จะไล่เฉดสี เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นส่วนสีที่มันสว่างที่สุดนะครับ เราก็จะไม่เอาเม็ดสกรีนนะครับ วิธีการก็คือเราก็ ไปเพิ่มความสว่างของงานขึ้นมานะครับ ไปที่ Image ครับ Adjustment ครับ Level ครับ เพิ่มความสว่างขึ้นมานิดนึง โอเค เอาที่พอใจ เอาละครับ ครับ ทีนี้เราก็ไปที่ Image ครับ โหมดครับ Bitmap โอเค Output ที่ หกร้อย ครับ Input หกร้อย Output หกร้อย เท่ากันนะครับ Method ที่เราใช้ก็คือ Halftone Screen นะครับ เลือก Halftone Screen โอเค Frequency หรือว่า เม็ดนะครับ เราใช้ที่ ยี่สิบแปด องศาใช้ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ เชฟนะครับ ขนาดของลักษณะของเม็ดสกรีนผมขอใช้เป็น ทรงกลมแล้วกันรอบนี้นะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้เราได้เม็ดสกรีนละ จะสังเกตความแตกต่างนะครับ สองอย่างนี้ อันนี้เป็นไล่เฉดสีละ ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ถูกไล่เฉดสีนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ พอเราใส่เม็ดเสร็จแล้ว เรามาที่ layer ของ ที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับ เป็น layer ขาวดำ เราก็ไปที่ Image อีกที ไปที่โหมดครับ Grayscale โอเค ทีนี้เพื่อนๆกด Ctrl Shift ค้างไว้ แล้วก็คลิกที่รูปภาพอีกทีนึง ลากแล้วปล่อยครับ โอเค ตอนนี้ สองไฟล์อยู่ด้วยกันละ ไฟล์นี้เราก็ปิดทิ้งไปได้เลย ไฟล์นี้เต็มที่เลย ซูมซะหน่อยครับ โอเค ทีนี้ จะสังเกตว่าภาพนี้ก็มีสีดำนะครับ เราจะเอาสีดำออกเพราะว่าเราจะให้สีเสื้อเป็นสีพื้นแทน นะครับ เราไปที่ Select ครับ Color Range ครับ โอเค ทีนี้เราก็เลือกครับ เลือกส่วนที่มืดที่สุดของภาพ เพราะเราจะลบสีดำออก โอเค delete ได้เลย กดกดลบเสร็จนะครับ ไปที่ select ครับ deselect ครับ ออก โอเค ทีนี้ส่วนที่เป็นเม็ดสกรีนแล้วก็จะมีแค่สีละ ส่วนของสีละครับ ส่วนของที่เป็นเม็ดสกรีนละ นะครับ ส่วนที่เป็นสีดำเราก็จะไม่มีละ ทีนี้เราก็ เปิด โอเค เปิดสีดำ นะครับ แล้วก็เลื่อน แล้วก็ เราก็คลิกขวา เราเลื่อนครับ เลื่อน layer ที่เป็น layer สีขึ้นไปด้านบน โอเค เสร็จปุ๊บเพื่อนๆคลิกขวาที่ layer สีครับ Clipping Mask ครับ โอเค Clipping Mask โอเค จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ย นะครับ งานเราเป็นเม็ดละ นะครับ เป็นเม็ดสกรีนละ แต่ว่า งานเราจะค่อนข้างมืด นะครับ เราก็จะมาปรับนะ มาปรับให้งานสว่างขึ้น โอเค โดยที่เราก็ไปที่ เราต้องคลิกเลือกที่ layer นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ layer สีก่อน แล้วก็มาตรงนี้ adjustment layer นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ไปเลือกตรงที่ curve ก่อนนะครับเครื่องมือ curve ก่อน ดึงให้มันสว่างขึ้นมา โอเคสว่างไป อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ ความชำนาญในการปรับเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็เอาความเหมาะสมแล้วก็ ถ้ามีต้นฉบับก็เอามาดูเทียบเคียงได้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว curve เสร็จแล้วก็ adjustment layer อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ไปใช้เครื่องมือ View Balance View Balance เพื่อความ ชุ่มฉ่ำ ฉ่ำละฉ่ำยัง drop saturation ลงมาหน่อย โอเค แล้วก็เอา Adjustment Layer อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปที่ Level ครับ Level ข้างล่าง Level เพิ่มความสว่าง โอเค เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ เราก็จะใช้ โอเค ครับเราก็มาลองซูมดู มาซูมดูรายละเอียดของงานเราก่อน นะครับ โอเค พอเราปรับที่น่าพอใจแล้วนะครับ แล้วก็ ปิดสีดำครับ ไฟล์ครับ Save As ครับ เลือกไฟล์เป็น พี เอ็น จี นะครับ โอเค แล้วก็ทำการเซฟครับ ตั้งชื่อใหม่ครับ พระจันทร์ โอเค โอเคครับ ทีนี้เราก็นำไฟล์ที่เราพิมพ์ นำไฟล์ที่เราเซฟแล้วนะครับ เอาไปพิมพ์ที่เครื่องนะครับ พอพิมพ์ที่เครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยก็นำฟิล์มที่เราพิมพ์ได้แล้วเนี่ยมาวางไว้บนเสื้อนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องรีดร้อนรีดทับอีกทีหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ นะครับ ในการทำงาน Halftone Screen โดยใช้เครื่องพิมพ์ DFT นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องราวดีๆก็ได้หมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ